หลายคนเจอว่าเครื่องอยู่ดีๆก็เปิดไม่ติดนะครับ รุ่นใหม่ๆที่เป็นตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีสถานะแบตอะไรให้เช็คเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง reset SMC กันก่อนนะครับ วิธีการนะครับ รุ่นที่มีพวก Touch Bar เนี่ยครับ รุ่นที่มีตัวสแกนนิ้วมือเนี่ยนะครับ วิธีการ Reset SMC นะครับ ก็คือกด 4 ปุ่มพร้อมกันนะครับ คือ Control Option ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ปรากฏปุ่ม Shift ฝั่งขวา 3 ปุ่มนะค้างไว้ 7 วินาทีก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มนะพร้อมกันนะครับ 1001 1002 1003 1004 1005 1006 1007 แล้วก็กดปุ่ม power 1001 10 วิ 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ reset ไม่ได้นะครับ reset ไม่ผ่านก็คือไฟมัน ไม่ reset เลย ไฟมันตัดเป็น 5 โวลต์ 19 โวลต์อยู่อย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเมนบอร์ดเนี้ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นของเครื่องลูกค้าเองนะครับ ก็คือเบื้องต้นคือกดปุ่ม power ค้างไว้เลย 10 วินะครับนับในใจนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ก่อน 10 วิ แล้วก็ค่อยปล่อยปุ่ม power นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ Control Option Shift ค้างไว้ 7 วิ แล้วก็มากดที่ปุ่ม power อีก 10 วิ ถ้า reset SMC แล้วยังไม่ตื่นแบบนี้นะครับ ก็นำส่งเช็คที่ร้านใกล้บ้านท่านได้เลย เพราะว่า ตัวอาการอย่างเงี้ยก็คือเมนบอร์ดน่าจะมีปัญหาไฟมันไม่เข้านะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยถ้าเอามือนะครับ แปะที่ trackpad นะครับ รุ่นนี้เป็นพวก Force Touch หมดแล้วนะครับ ถ้ามีไฟเนี่ยนะครับ หรือเครื่องมันทำงานเนี่ย trackpad มันจะกดได้แบบกึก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 นิดนึง แต่จอไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือไฟเข้าแล้วนะครับ จะค่อยมาดูอีกทีว่ามันเป็นปัญหาที่อะไร อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเครื่องเปิดไม่ติดเบื้องต้นคือ เปิดไอ้กดปุ่ม power ค้างไว้10 วิ ปล่อยแล้วก็กดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่ง กด Control Option ฝั่งซ้าย Shift ฝั่งขวา แล้วก็บวกด้วยปุ่ม power นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการ reset ตัวไฟบนเมนบอร์ดนะครับผม ถ้าใครทำแล้วหายฝากกด ถูกใจให้นิดนึงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนครับ